อีกแป๊บเดียวก็จะส่งท้ายปีแล้ว วันนี้ดิเบนจะพามาทำเมนูสุด
แล้ว
healthy เพื่อความเป๊ะก่อนปีใหม่กันก็คือเมนู
กันค่ะ
overnight oat แต่วิธีนี้จะเป็นวิธีที่ไม่ต้องทำไว้ค้างคืนสำหรับคนที่รีบเร่งหรือว่าลืมทำไว้ตอนกลางคืนค่ะประกอบหลักๆง่ายมากๆมีแค่
นะคะ ส่วน
สาม ตัวด้วยกันค่ะหนึ่งคือข้าวโอ๊ตซึ่งข้าวโอ๊ตที่ดีมใช้ในวันนี้จะเป็นของแบรนด์เวรี่ไนยี่ห้อนี้นะคะสามารถทำได้ทุกเมนูเลยค่ะไม่ว่าจะเย็นหรือว่าจะร้อนซึ่งตัวนี้เราไม่ต้องลวกน้ำร้อนนะคะตักใส่ในแก้วในปริมาณที่เราจะทานแนะนำประมาณ
ข้าวโอ๊ต ค่ะ
สามถึงสี่ ช้อนโต๊ะก็เพียงพอแล้วค่ะเพราะว่าเดี๋ยวน้องก็จะพองตัวขึ้นมาด้วยตัวนี้เลยอันนี้ก็จะเป็นเมล็ดเจียนะคะของแบรนด์สุไกค่ะเป็น superfood แหล่งโปรตีนแล้วก็วิตามินต่างๆที่มีเยอะมากๆเลยก็จะใส่ประมาณ
ตามอีก ค่ะ เลย
สอง ช้อนชานะคะ แล้วแต่ชอบค่ะตัวสุดท้ายตัวนี้ขาดไม่ได้เลยนะคะกับโปรตีนเวกาเม่ค่ะเป็นโปรตีนพืชแต่มีรสชาติที่อร่อยมากๆไม่เหม็นถั่วเหลืองเลยเหมาะกับการทำ
ส่วน น้อง
overnight oat มากๆส่วนตัวดีมนะคะก็จะใส่ในปริมาณ
เลย
สาม ช้อนค่ะช้อนที่เขาแถมมาให้นะคะจะเป็นช้อนเล็กนะคะให้โปรตีนอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด กรัมค่ะสามารถชงในน้ำอุ่นน้ำเย็นหรือว่าน้ำร้อนได้ตามที่เราชอบเลยส่วนตัวดีมวันนี้นะคะดีมก็ใช้ในน้ำอุณหภูมิปกตินะแล้วเราก็ผสมทุกอย่างไว้ในแก้วเดียวกันเลยทิ้งไว้สักพักหนึ่งให้ตัวข้าวโอ๊ตแล้วก็เมล็ดเจียพองตัวแล้วก็สามารถทานได้เลยค่ะซึ่งเมนูนี้ทำได้ง่ายมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่อยากจะดูแลตัวเองก่อนปีใหม่เพื่อความเป๊ะความปังจัดไปได้เลย
ค่ะ นะคะ ค่ะ พิกัด